Fools like them, they suss me out and then they
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่พี่น้องในช่อง YouTube นะวันนี้มาพบกับผมนะฮะเซลล์อ๊อฟนะครับอยู่ที่บริษัทธนาเดชออโต้สาขาโคราชวันนี้นะครับผมจะพามาดูในส่วนของหัวเดียวตู้ทึบนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายอีซูซุนะครับค่ายโตโยต้านะครับปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะราคาเบาๆเลยนะครับและโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับจองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับจองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นฟรีนะครับจัดไฟแนนซ์แล้วก็ฟรีจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับแถมฟรีประกันภัยอีกหนึ่งปีเต็มกันเลยนะครับใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับโทรมาเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เซลล์อ๊อฟยินดีให้บริการเลยนะครับของเรานะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับหัวเดียวตู้ทึบใครที่หารถไปวิ่งงานอยู่นะครับวิ่งขนส่งอยู่รีบโทรมาเลยครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม